มหาวิทยาลัยขอนแก่นคนไทยวิทยา สร้างสรรค์ของกรมก้าวหน้าด้วยศึกษาสถาบันดี
เรื่องลือต้องเกียรติงามขอนแก่นนามต้องบรรทัด เกิดจากสถาบันที่ทุกผู้มีศักดิ์ศรีที่มั่นคง
มีคุณธรรมน้อมนำปฏิบัติสิ่งดีเราดำรง
ดวงใจจำนงยึดความซื่อตรงมั่นคงเป็นอาชีพ
ท่านเป็นนักกีฬาเก่า
ครับ
อาจารย์นิมนต์นะฮะท่านจบเรื่องท่านเป็นนักกีฬาฟุตบอลของจุฬาเก่าแล้วท่านนักกีฬาและท่านชอบเล่นกับเด็กไม่ดุไม่อะไรไม่
สำหรับอาจารย์วิมลนะโอเคครับท่านเป็นอาจารย์ดีคนที่สอง
ครับ
ความที่ผมเป็นนักกีฬาของมหาลัยท่านก็เป็นนักรักบี้เก่า แล้วก็
ครับ
มันมีกีฬาอยู่ไม่กี่ประเภทสมัยก่อนเนี่ยฮะถ้าอาจารย์วิมลนี่เวลาเราเป็นนักกีฬาเนี่ยเราจะไปแข่งที่ไหนเนี่ย อาจารย์จะเลี้ยงเราที่บ้านหลังเนี้ยคือบ้านอาจารย์วิมล
ครับหลังนี้เลยใช่ไหมครับ
หลังนี้เลยฮะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็ท่านก็เลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งแล้วก็บอกเล่นมันต้องยังไงคนที่สนุกสนาน นะครับก็บอกว่า ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะแพ้ชนะไม่สำคัญแต่เราก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดเตรียมความพร้อมให้เราดีที่สุดก็แล้วกัน
ครับ
ท่านเป็นนักรักบี้ของมหาวิทยาลัย
ครับ
ยิ้มด้วยง่ายง่ายนะเป็นคนง่ายๆเป็นเหมือนกับ
Friendly
friendly
ครับ
หลังจากที่ตอนอยู่มหาลัยเนี่ยฮะ ก็ได้เจอกับท่านตอน เป็นนักกีฬาของเราได้มาเจอกับท่านทุกปีนะครับแต่หลังจากผมจบไปแล้วนะผมก็ไปกราบท่านอะไรท่านโอเคเป็นไงตอนนี้ทำงานเนี่ย ให้ความเป็น friendly ของแกท่านก็หมดเลยนะหลังจากที่ท่านเนี่ย ตอนที่ท่านยังอยู่เนี่ยหลังจากท่านปลดเกษียณแล้วก็ไปเจอท่านหลายที่ในงานของมหาลัย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เจอท่านท่านก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ไหนเนี่ยนะครับ
ทักทาย
ผมว่าท่านเสียสละให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ สมัยก่อนเนี่ย เวลาท่านเป็นคนมีความอดทนมาก
ครับ
นะครับท่านอยู่บ้านหลังนี้นะ
ครับ
ไอ้นักพวกเราเวลาเมาขึ้นมาก็ โวยวายโวยวายด่าแล้วขับมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งหายไปแต่ผมมองกลับมามองว่าเดี๋ยวนี้ท่านเป็นคนท่านก็ไม่ว่าอะไรนะ
ครับ
ก็อาจารย์พิมลก็เป็นคนแบบ อาจารย์สมัยก่อนก็อารมณ์ดีอะไรต่างๆนี้นะคนกว้างขวางอะไรต่ออะไรแล้วก็ เทคนิคจากมาจากสายวิทยาศาสตร์นะก็มองอะไรเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แต่จริงบางครั้งด้านสังคมด้านบางทีก็อาจจะ ไม่เข้มแข็งแต่ว่าแต่เรื่องทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ดีนะครับ รู้ป่ะทำไมเชือกครุยของขอนแก่นถึงเป็นอย่างนั้น เพราะอาจารย์พิมลมาจากจุฬา บอกเสื้อครุยเราเนี่ยให้เหมือนจุฬาแล้วกัน มันเย็นสบาย เพราะมันเป็นผ้ามุ้ง เป็นผ้ามุ้งนะแล้วก็เอาผ้ามุ้งทำเนี่ยถูกด้วย ถ้าขืนเสื้อครุยดำๆนะเหมือนธรรมศาสตร์เหมือนมหาลัยเกษตรศาสตร์นะแพงแล้วร้อนเลยนะ เสื้อแบบนั้นแพงนะแล้วก็ใส่ก็ร้อนนะขอนแก่นเราร้อนเพราะแบบจุฬาเนี่ยดีถูกก็ถูกเป็นผ้ามุ้งนะ เลยก็เลยกลายเป็นแบบเสื้อครุยจุฬาที่จะเป็นมหาลัยเดียวนะ แต่ตอนหลังที่อื่นมีเปล่าแต่มหาลัยของรัฐเนี่ยเสื้อครุย ขอนแก่นเหมือนจุฬา คนอื่นก็จะดำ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 หมดนะอันนี้จะเป็น ผ้ามุ้ง แกก็เป็นคนที่เอาใจใส่ช่วงแรกแต่ก็บางที การสื่อสารบางทีมันไปไม่ถึงนักศึกษาอะไรเงี้ยนะก็มีอยู่ช่วงที่เกิดเรื่องก็เพราะว่า เผอิญคณะเกษตรนี่มีอาจารย์คนจบปริญญาเอกคนแรกเรื่องพืชสนามพืชหญ้าเนี่ย ก็จะให้ลองวิชาว่ามีที่ข้างสโมสรอาจารย์ไปปลูกทำแปลงทดลองหญ้าอะไรเงี้ยนะ แต่แล้วไม่ได้อธิบายว่า อาจารย์คนนี้ก็จะมาทำแปลงทดลองหญ้าเอาพันธุ์ที่เขาเก็บจากเมืองนอกมาลองตั้งหลายพันนะ แล้วเอาน้ำรดนักศึกษาบอกเนี่ยดูสิอธิการบดีทำสนามกอล์ฟอะเด็กไม่มีน้ำอาบอะ ก็ไม่ได้อธิบายกันอะว่าไอเนี่ยจริงมันไม่ใช่อาจารย์พิมลนะ มันเป็นเรื่องคณะเกษตรไปทำแปลงหญ้าทดลองแปลงก็ไม่ใหญ่นะแต่เขาบอกเฮ้ยนี่ทำสนามกอล์ฟอาจารย์พลอาจารย์พิมลก็ตีกอล์ฟอะไรเงี้ยเรื่องอธิการบดีเอาน้ำไปรดสนามกอล์ฟ ก็เลย ปัญหาอย่างเงี้ยมันมีเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยบางที มันงานมันเยอะมันก็ไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นการที่เครือข่ายที่จะลงไปถึงนักศึกษาสื่อสารกันดีๆนะมันต้องมีระบบที่ดีเพราะบางครั้งระดับสูงเนี่ยมันเวลาไม่พอที่จะไปดูแลทั่ว
ให้ฟังได้ไหมครับ
คืออาจารย์เนี่ยเป็นผู้บริหารที่ ที่น่ารักมากนะโดยความรู้สึกที่เข้ามาทำงานเนี่ยเหมือนทำงานกับพ่อ
ครับ อ๋อครับ
เพราะอาจารย์จะให้ความเป็นกันเองให้มีเมตตาสูงมากอาจารย์แล้วอาจารย์
ครับ
ไม่ถือตัว คือเมื่อก่อนนี้
อืม
ที่เข้ามาครั้งแรกอาจารย์เป็นรองอธิการ
ครับ
เพราะว่ามีท่านพจน์สารสินเป็นอธิการแต่ว่าอธิการเนี่ยไม่ได้นั่งประจำที่มหาลัย
อา ครับ อ๋อใช่ครับ
ท่านอยู่ที่กระทรวงเกษตรนะ
กรุงเทพครับผม
เวลาเสนอแฟ้ม
อืม
พี่ก็จะเอาไปเสนอที่กระทรวงเกษตร
ครับ
ถ้าจำเป็นต้องให้อธิการเซ็นแต่ส่วนใหญ่งานส่วนใหญ่ท่านจะมอบให้รองอธิการ
อื ม
คือท่านอาจารย์พิมลมีรองอธิการคนเดียว
ครับ อ๋อ
นะท่านก็จะดูแลแล้ว ท่านอาจารย์พิมลเนี่ยก็จะขึ้นล่องขอนแก่น
ครับ
ตลอด
โอ้ใช่รถยนต์หรือเครื่องบินครับสมัยนั้น
เครื่องบินบ้างรถยนต์บ้างตอนนั้น
รถยนต์บ้างอืม
รถยนต์ก็ ไม่บ่อยนะแต่เครื่องบินจะบ่อยตอนนั้นแต่ว่า
ครับ อืม
ถ้าไปกรุงเทพท่านก็จะมานั่งประจำที่งานประสานงาน
ครับ
จะมี ห้องก็ประมาณนี้
อืม
นั่งรวมกันหมดเลยห้องนั่งรวมด้วยกันทุกคน
อาครับ ตึก ใช่ตึกอธิการณตอนนี้ไหมครับตอนนั้นสำนักงานอธิการบดีถ้าที่ขอนแก่นนะครับที่ท่าน
ที่ขึ้นมาก็อยู่ที่นี่แหละค่ะตึกนี้ตึกแรก
ครับ อื
ค่ะแต่ว่าอยู่ที่กรุงเทพก็อยู่ที่
ม
สำนักงานสภาการศึกษาตรงข้ามสวนลื่นตอนนั้นนะคะตรงนั้นท่านก็จะมาแล้วก็
อาครับผม
งานอะไรที่เราไม่เข้าใจท่านก็จะช่วยทุกอย่าง
อื ม ครับ
บางครั้งคือเมื่อก่อนนี้งานก็จะไม่ยุ่งมากเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นเอกสารงานอย่าง การจัดทำงบประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เยอะใช่ไหมคะแล้วก็ไปเข้าชุดเข้าเล่มอะไรที่กรุงเทพเพราะว่ามันจะส่งลำบากต้องไปทำที่นู่น
ครับ อืม ครับ
ท่านนั่งว่างท่านจะช่วยเรียงกระดาษด้วย
อ๋อ
ซึ่ง
อธิการลงมาเรียงกระดาษ <chuckles>
ค่ะเรียงกระดาษด้วยแล้วทีนี้
อืม
โทรศัพท์เนี่ย มันจะมีเข้ามาบ่อยๆในงานประสาน
ครับ
ที่ถ้า หัวหน้าสำนักงานไม่อยู่คือเมื่อก่อนนี้จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งอาจารย์อัมไพวันนะคะ
ครับ
ท่านจะอยู่ที่นั่นถ้าท่านไม่อยู่ ผู้ใหญ่โทรมาเนี่ยเราก็เป็นเด็กไม่สามารถจะตอบท่านจะช่วยจัดการให้หมดเลย
ครับ อื ม
หรือพอรับโทรศัพท์แล้ว
ครับ
แสดงอาการหันหน้าหันหลังท่านก็จะบอกฝรั่งละสิท่า
<chuckles> อ๋อ
ท่านก็จะลุกมารับให้เลยซึ่ง
ครับ
คิดว่าเราไม่ค่อยได้จาก
อืม
สมัยนี้เนาะ
ใช่ระยะห่าง
<laughs> ห่างมาก
ครับ
ท่านจะดูแลแล้วก็ จำได้ว่าช่วงที่ขึ้นมาประจำที่นี่
ครับ
ท่านก็ยังเรียกมาถามว่าอยู่ที่ไหนพักยังไงสะดวกไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะถามนะ เพราะว่าท่านก็จะใกล้ชิดกับบุคลากรทุกคน ขนาดช่วงเมื่อก่อนนี้ถ้ามีงานด่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะต้องไปทำที่งานประสานงาน ท่านไปเยี่ยมญาติท่านที่นครปฐมจะผ่านทางนั้น
อืม
ท่านจะแวะเอาผลไม้มาฝาก
ครับ
ท่านจะบอกเลยว่าเรารู้ว่าสองคนนี้ต้องมาทำงานมีเพื่อนอีกคนนึงทำอยู่ด้วยกัน
อืมครับ
ก็เลยแวะเอามาฝากอะไรเงี้ยซึ่งเป็นน้ำใจซึ่งเรานึกไม่ถึงอะเนาะที่จะได้รับ
ครับ แสดงว่าท่านอาจารย์พิมลนี่ก็เป็นที่รักใคร่ของผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็รวมทั้งนักนิสิตนักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกเลย
ใช่ค่ะ
ครับใช่ไหมครับอาจารย์พิมลกลกิจ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์จะ พูดคุยแบบง่ายๆแบบใช้ภาษาที่ง่ายๆไม่เคยดุใครเลยถ้าไม่ผิดจนให้อภัยกันไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
ท่านจะไม่ดุเลยนะแต่จะสอนเหมือนพ่อสอนลูกอะ
ครับ
ว่าตรงนี้ไม่ถูกนะต้องปรับนะ
ครับ
แล้วเวลาทำงานเรามีจุดด้อยจุดอะไรท่านจะแนะนำบอกว่า
ครับ
ต้องไปพัฒนาตรงนี้ตรงนี้นะ หรือว่างาน ลักษณะอย่างนี้ต้องรอบคอบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นท่านจะแนะนำ
ครับ ครับ
คอยปลอบขวัญ น้องพี่ของเรา อุ่นใจ